มินตัดดอกที่โรยออก ต้นกุหลาบที่แอดมินได้ทำการปลูกไว้เมื่อครั้งที่แล้ว ตอนนี้เขาแตกดอก แตกใบขึ้นมาใหม่แล้ว แสดงว่ายังไงก็รอดค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้แอดมินช่องคุณต้นไอทีก็จะนำเทคนิคในการปลูกต้นกุหลาบมาฝากค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองสำหรับการปลูกกุหลาบ ซึ่งจะเป็นคลิปและเป็นเทคนิคในการบำรุงดูแลหลังจากที่มีการปลูกกุหลาบแล้วนั่นเองค่ะ จะสังเกตเห็นว่าต้นกุหลาบที่แอดมินได้ทำการปลูกไว้เมื่อครั้งที่แล้ว ตอนนี้เขาแตกดอก แตกใบขึ้นมาใหม่แล้ว แสดงว่ายังไงก็รอดค่ะ ส่วนดอกอื่นๆที่ติดมาตั้งแต่แรก ตอนนี้เริ่มเริ่มที่จะโรยแล้วค่ะ เรามาพูดถึงเทคนิคในการดูแลบำรุงกุหลาบหลังจากที่เราปลูกแล้วกันได้เลยค่ะ เทคนิคแรกนะคะสำหรับการดูแลแล้วก็บำรุงข้อที่หนึ่งคือ ควรทำความสะอาดใต้ต้นกุหลาบของเราอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นดอกที่ร่วง หรือใบที่ร่วง ไม่ควรที่จะปล่อยทิ้งไว้ใต้ต้นกุหลาบ เพราะจะทำให้เกิดเชื้อโรคเชื้อราในดินสำหรับดินปลูกของต้นกุหลาบเราได้ค่ะ ข้อที่สองให้สังเกตนะคะ สังเกตที่ดอกแล้วก็ใบว่ามีลักษณะที่เป็นสีน้ำตาลแบบนี้หรือเปล่า ข้อสังเกตถ้าเป็นสีน้ำตาลแบบจุดๆ ไม่ใช่เป็นสีน้ำตาลทั้งใบ แสดงว่าต้นกุหลาบของเราเริ่มที่จะเป็นเชื้อโรค ควรที่จะต้องมีการดูแลกันต่อไปค่ะ สาม แนะนำให้ตัดแต่งเอาดอกที่โรยออก ควรจะฆ่าเชื้อโรคสำหรับอุปกรณ์ก่อนที่จะทำการตัดกุหลาบค่ะ การตัดแนะนำให้ตัดครึ่งหนึ่งของต้นสำหรับกุหลาบที่ตัดดอกขายค่ะ เพื่อที่จะให้เขาแตกเร็วๆและสมบูรณ์ให้มากที่สุด อีกอย่างควรที่จะตัดกิ่งให้มีความสูงเท่ากัน เวลาเขาแตกออกมาใหม่จะได้มีความสูงพอๆกันค่ะ จะขอสารภาพว่าแอดมินก็ไม่ขอตัดกิ่งที่มีความสูงมากๆนะคะ เพราะว่าเสียดายค่ะ แอดมินจะทำการตอน ตอนเพื่อขยายพันธุ์ เดี๋ยวต้องรอตอนก่อนตัดค่ะ กุหลาบต้นกลางคือกุหลาบพุ่ม เราจะไม่ตัดกิ่งนะคะ แต่จะใช้วิธีการตัดดอกที่โรยออก แต่ละสายพันธุ์จะมีการตัดที่ไม่เหมือนกัน วันนี้แอดมินตัดดอกที่โรยออก แล้วก็จะเหลือ หนึ่งถึงสอง ดอกเท่านั้นค่ะสำหรับกุหลาบสามต้น จากนั้นเราจะใช้ปูนแดงทาที่กิ่งกุหลาบที่เราตัดค่ะ ทาครบทุกต้นเลยค่ะ หัวข้อที่สี่ ควรจะทำการพ่นยา ห้าถึงเจ็ด วันต่อหนึ่งครั้ง ด้วยไตโครามา เพื่อที่จะป้องกันเชื้อราเชื้อโรคให้กับกุหลาบของเราค่ะ ปริมาณที่ใช้ใช้ไตโคดามา หนึ่งช้อนชาต่อน้ำ สิบ ลิตร เทใส่ฟอกกี้ แล้วนำไปฉีดที่ต้นกุหลาบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย เป็นการดูแลการปลูกกุหลาบด้วยวิธีง่ายๆ ลองทำดูนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์กับผู้ที่มีใจรักในการปลูกกุหลาบและต้นไม้ทุกชนิด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถาม คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอให้มีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิด เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน